มากันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละครอย่าง Rappa ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำคลิปตัวละครมาตั้งแต่ช่วงแรกๆนานแล้วนะเช่นกดดีไหมอะไรเงี้ยเวลาตัวใหม่เข้ามานะครับก็มักจะบิดนะครับทำไม่ทันบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยจะกลายเป็นคอนเทนต์ก่อนจะไปเสมอมานะครับซึ่งมันก็จะเป็นเงี้ยเรื่อยๆนะครับถ้าอะไรที่ไม่ทันหรือว่าบิดหรืออะไรนิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับในครั้งนี้เป็นตัวละครอย่าง Rappa นะจะเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งดามงดราม่าอะไรเนี่ยผมก็เห็นคนพูดถึงกันเยอะนะครับก็อ่านอ่านอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ดูอะไรเยอะแยะนะตัวละครชอบก็กดนะครับมันเก่งของมันอยู่แล้วนะครับอย่าไปซีลงซีเรียสอะไรมันปวดจิตเลยนะครับคือไม่มีงบกดก็ไม่ต้องพูดนะครับต้องบอกแบบนี้ <laughs> หยอกหยอกเอาเดี๋ยวกูโดนอีกคนนึงพูดเล่นนะครับน้องก็เก่งเกินไว้ก่อนนะครับแต่มันมีตัวที่เก่งกว่าแค่นั้นเองมันแบบโกงไปอะไรเงี้ยเออแล้วอย่าไปเทียบอย่างนั้นดีกว่าแต่ถามว่า Rappa เก่งไหมเนี่ยเก่งแน่นอนนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบน้องอยู่แล้วเนี่ยก็คุ้มค่าที่จะกดอยู่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าก่อนจะไปเนี่ยยังจะกดดีไหมหรือว่าอย่างไรกันบ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับและก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝาก ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายนะและก็ชิลมากๆด้วยโดย ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับก็เปรียบเสมือนเรามีมือถือส่วนตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องนะครับที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ต้องกลัวแบตจะหมดแบตจะเสื่อมหรืออะไรต่างๆนะครับเล่น Genshin ก็ได้ Honkai Star Rail ก็ได้ Zenless Zone ก็ได้ใครๆก็รู้ว่าเกมค่ายนี้มันกินพื้นที่มากใช่ไหมดังนั้นเหมาะมากๆแล้วนะครับถ้าใครเครื่องไม่แรงหรือว่าพื้นที่ไม่พอเนี่ยการที่จะเคลียร์รายวันเป็นไปได้ยากมากนะแบบว่าอยู่นอกบ้านเนี่ยอยากจะไปเล่นนอกบ้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับเริ่มต้นไปแค่วันละสิบบาทเท่านั้นเองถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone มาใช้งานนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมใส่โค้ด ยู จี หนึ่งศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบบาทต่อครั้งกันด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับตัวละครอย่าง Rappa เนี่ยเราเห็นนะครับมีคนพูดถึงค่อนข้างที่จะเยอะตั้งแต่ก่อนตัวจะเข้าเลยใช่ไหมคือตัวยังไม่ทันเล่นน่ะรู้ได้ไงว่าเก่งหรือกากถูกปะก็อาจจะโมเมหรืออาจจะไปดูอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ตัวเองคิดไปเองนะครับหรืออาจจะเป็นตัวของ แอล อี เอ เค สมัยก่อนที่อาจจะยังไม่ชัดเจนอะไรก็ได้เนาะแต่ส่วนตัวตอนนี้ที่มันเข้ามาได้ประมาณสักใกล้จะไปแล้วเนี่ยผมก็เล่นนะครับแล้วก็ได้รู้จักตัวละครนี้มากขึ้นนะครับหรือว่าน้องมากขึ้นแล้วเนี่ยยอมรับนะครับนะว่าตัวละครที่เก่งนะอันนี้ย้ำอีกทีเผื่อว่าใครไม่ได้ดูส่วนหัวคลิปมาเนาะคือน้องก็เก่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้โกงนะครับต้องใช้คำนี้ดีกว่า คือตัวละครยังน่าเล่นนะครับ damage จีนภาพคือจัดแล้วเป็น damage หมู่ด้วยถูกไหมนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเป็นนินจาจิ้ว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 ใส่นะครับตัวของ monster เป็นเลขของจินภาพขึ้นมาแบบบึ้มบ้ามจริงๆ ซึ่งไม่ได้น้อยหน้าตัวละครไหนเลยนะครับเอาจริงๆดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าใครที่คิดจะกดอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่นะครับถึงแม้ว่าใกล้จะไปแล้วมีตัวครึ่งหลังที่น่ากลัวรออยู่ ซึ่งตัวครึ่งหลังที่น่ากลัวเนี่ยเราไปพูดกันใน part กดดีไหมแต่เรามารู้จักน้องอีกนิดนึงละกันนะครับซึ่งน้องเนี่ยจะเน้นในส่วนของการทำเบรกเนาะซึ่งมันก็จะแรงมากๆเล่นกับ เอ็ม ซี ประสานอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการจัดเป้าหมายนะครับหรือว่าการล็อกมอนผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นเป้าหมายเดี่ยวผมให้น้องประมาณ tier S ละกัน แต่ถ้าเกิดเป็น เอส เอส เนี่ยคือเป้าหมายหมู่ไปเลยนะครับเป็น เอ วี Damage คือเก่งมาก ดังนั้นใครที่มองหา เอ วี Damage อยู่เนี่ยน้องตอบโจทย์นะครับดังนั้นน้องตอบโจทย์มากๆมอนเยอะๆเนี่ย สนุกสนานนะครับสนุกสนานเลยใช้ ultimate ได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับคือสองฮิตแรกตีสามตัวและฮิตสุดท้ายตีห้าตัวนะอันนี้เราจะทราบอยู่แล้วนะครับในระหว่าง ultimate นะครับจะไม่สนจุดอ่อนนะแต่ถ้ามอนไม่มีท่าจินตภาพตรงนั้นเนี่ยก็จะได้ครึ่งเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ก็คุ้มแล้วล่ะเอาจริงๆนะครับกด ulti มาปุ๊บไม่สนจุดอ่อนนะลดเกรดละครึ่งเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับมีการเก็บ stack จากการเบรกมอนนะครับเพื่อทำ damage ทำลายล้างสูงสุดได้สิบ stack นะครับแล้วก็มอนที่เบรกแล้วเนี่ยจะโดน damage ทำลายล้างแรงขึ้นด้วยนะสูงสุดถึง แปดเปอร์เซ็นต์แต่เงื่อนไขที่สำคัญเนี่ยคือทำให้ Rappa มีพลังโจมตีหรือว่า ATK นะครับ สามพันสองร้อย หน่วยนั่นก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องรู้จักน้องก่อนคร่าวๆนะครับเอาเป็นว่าภาพรวมเนี่ยน้องเก่งนะครับกับมอนหมู่มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นมอนที่แบบว่าแพ้จุดอ่อนก็ได้นะครับหรือว่าไม่แพ้ก็ได้แต่อาจจะเก่งน้อยกว่าการแพ้จุดอ่อนจินตภาพเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็สนใจที่หยิบน้องไปเล่นในลักษณะนี้ได้เลยก็มาดูในส่วนภาพรวมการบิวดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ก็ไม่ใช่ไกด์นะเป็นแค่ภาพรวมให้เรามองเห็นเฉยๆนะครับแน่นอนว่าตัวของ Rappa นะครับนะสามารถใส่ light cone ได้หลายชิ้นนะครับแต่ว่า light cone ที่ดีที่สุดเลยเนี่ยคือของเขาเองนะครับจะพูดหลายชิ้นก็ไม่ถูกแหละเพราะว่าชิ้นอื่นนะครับใส่มาก็อาจจะไม่ได้ส่งผลได้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับแทบจะไม่ส่งผลอะไรเลยดีกว่านะครับดังนั้นต้องบอกว่ามีอย่างจำกัดเนาะใช้คำนี้น่าจะตอบโจทย์กว่าประจำตัวเนี่ยขาดไม่ได้นะครับถ้าใครไม่มีงบก็อยากจะให้เปิดอยู่ดีนะเพราะว่า light cone ประจำตัวนะครับช่วยเรื่องพลังงานได้นะครับ break effect ก็สูงนะครับแล้วก็โจมตีเร็วขึ้นหลังใช้ ultimate ด้วยก็จะดีมากๆนะครับหรือใครไม่มีจริงๆเนี่ยก็สามารถใส่ของพี่ซันเดย์ได้นะครับก็อยู่ในการสุ่มกาชาเหมือนกันก็ลุ้นเอานะครับว่าจะออกมาให้หรือเปล่านะนี่ก็สุ่มเหมือนกันเนาะทั้งคู่เลยนะครับเผลอๆหลุดเลยคนประจำตัวมาก่อนก็ไม่รู้นะครับหรือว่าจะเป็นของเฮอร์ต้านะครับ เอส ห้า นะครับนะขัดห้าไปเลยมาใช้ก่อนก็ได้เหมือนกันแล้วอนาคตมีพี่ซันเดย์หลุดมานะครับหรือว่าเผลอไปกดประจำตัวทันก่อนจะไปเนี่ยกลายว่าคลิปก่อนจะไปตอนนี้นะครับผมแนะนำว่าก่อนจะไปไปกด light cone คิดว่าตัวน่าจะมีกันแล้วหรือเปล่านะครับถ้าเกิดใครก่อนจะไปยังทันเนี่ยไปกด light cone ก่อนนะครับประมาณนี้สำหรับ light cone เนาะ relic ที่แนะนำนะครับแน่นอนว่าเป็นเซตที่เราน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีในสายนี้อยู่แล้วนะครับเป็น iron นะเซต iron เนี่ยเหมาะที่สุดสี่ชิ้นนะครับหรือว่าจะไปใส่เซตยอดนิยมอย่างอันนี้ก็ได้นะครับเหมือนเดิมนะครับช่วงก่อนที่เราเล่นกันก็จะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ส่วนของวงในนะครับก็นิยมใส่แค่นี้นะครับนะมีอันเดียวเลยที่แนะนำที่สุดนะครับสำหรับการบิวนะครับสั้นๆเนาะเสื้อนะครับก็เป็น เอ ที เค อยู่แล้วนะครับรองเท้าก็เป็น speed ATK ก็ได้ส่วนตัวผมใส่ speed อยู่นะลูกแก้วเป็น ATK นะครับแน่นอนว่าเราเป็นสายเบรกนะครับเราไม่ได้ใช้อะไรนะ super break พวกนี้เราใช้ ATK อย่างเดียวนะเราไม่ต้องใช้ crit rate อะไรนะครับแล้วก็ส่วนของสร้อยก็เป็น break effect หรือว่าถ้าเกิดใครรู้สึกมีปัญหากับ อี อาร์ จริงๆเนี่ยใส่ อี อาร์ ก็ได้นะครับแต่แนะนำนะไงก็เบรกก่อนนะครับเบรกก่อนเลยเนาะใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุณอยู่เนี่ยก็ต้องที่ ACK Game Top Up อยู่แล้วนะครับซึ่งทาง ATK มีทั้งแพ็ครายเดือนแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ battle pass ต่างๆมีเพียบไปหมดเลยนะครับราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วยก็มาในส่วนนี้นะครับคือเรื่องของการจัดทีมนะแต่ก็ไม่ได้แบบแนะนำอะไรขนาดนั้นนะครับแค่บอกคร่าวๆว่าทีมประมาณไหนนะครับเผื่อเราจะได้มีไอเดียในการที่คิดว่าเอ้ย Rappa ยังอยู่นะไปจัดมาใส่ในทีมฉันหน่อยดีไหมอะไรนะครับเผื่อไว้เผื่อไว้นะซึ่งแน่นอนนะครับ Rappa เป็นตัวละครที่ควรไปกับ เอ็ม ซี ประสานมากๆนะครับเพราะเขาเนี่ยช่วยเรื่องของ super break เนาะเป็นตัว key หลักของทีมนี้เลยนะครับไม่นำไม่แยกจากกันเลยนะควรจะอยู่ด้วยกันถ้าใครจะเล่นตัวของ Rappa เนี่ยก็อยากจะให้มีของ เอ็ม ซี อยู่ด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นภาพคุ้นๆจากทีมของ firefly อะไรเงี้ยครับที่ว่า เอ็ม ซี ก็ไปอยู่ด้วยนะครับเราก็หยิบ เอ็ม ซี มาได้เหมือนกันและตัวละคร buff แนะนำนะครับก็ควรจะเป็นรวนเหมยนะครับเป็นเจที่ดีที่สุดแล้วนะครับซึ่งผมไม่มีแล้วพยายามจะกดแล้วไม่ออกนะครับผมเสียเงินไปเยอะมากสำหรับเจรวนเหมยแล้วมันหลุดในฮิเมโกะนะครับดังนั้นเนี่ยผมเจ็บใจมากรวนเหมยเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากนะครับสำหรับในทีมนี้นะและเป็นตัว buff ที่แนะนำที่สุดในสล็อตนี้เลยนะครับถ้าไม่มีจริงๆนะใส่ใครดีนะพวกเปลล่านะครับพวกตัว debuff ต่างๆอะไรก็ได้นะครับแต่มันก็ไม่เท่ารวนเหมยแน่นอนนะครับ damage หายไปเยอะเหมือนกันในทีม rappa นะดังนั้นอยากให้มีรวนเหมยที่สุดเลยนะครับหรือจะเป็นเจียวชิวก็ได้นะครับมาเซเว่นก็ได้เหมือนกันถ้าไม่มีจริงๆนะในกรณีไม่มีเลยแล้วตัว sustain นะครับสามารถใส่ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น gallagher นะครับหลิงชาที่เพิ่งผ่านไปเลยบอกแล้วว่าหลิงชาคลิปก่อนจะไปเนี่ยถ้าใครจะมากด rappa ครั้งนี้อยากให้มีหน่อยนึงนะครับเพราะว่าหลิงชาเขาค่อนข้างที่จะแรงตัวเขาแรงนะครับแล้วเขาก็เลี้ยงทีมได้ดีมากๆแล้วก็หยิบใส่ทีม rappa ได้ด้วยหรือจะไปใส่ firefly ก็คุ้มนะครับเอามาแทงลุงกันนะต่างกับลุงกันเยอะมากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ลุงกัน อี หก ช่วยคุณได้นะครับเหมือนเดิมก็ใส่ไปนะครับใช้คนแก่ต่อไปเรื่อยๆแล้วประมาณนี้ก็มาถึงในสองกดดีไหมหรือว่าควรจะข้ามนะครับแน่นอนว่า rappa เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดเรามาเห็นช่วงแรกๆเนี่ยก็จะรู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆหรือเปล่าน้องเล่นได้ดีหรือเปล่ากดมาคุ้มไหมก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนี้บ้างแต่เมื่อน้องเข้ามาได้สักพักแล้วเราพอจะมีข้อมูลมีการเล่นจริงๆนะครับนำไปลงใน Pure Fiction นี่คือของดีเก่งมากนะครับดังนั้นเนี่ย Pure Fiction ใครขาดอยู่ใน rappa เก่งนะครับเพราะว่าเป็นตัว damage หมู่นะครับที่ดีมากๆหรือเป็น เอ โอ อี นั่นเองนะครับดังนั้นเรามาดู concept นะครับความสามารถพิเศษในการทำ damage break นะครับแบบ เอ โอ อี ที่รุนแรงมากๆนะและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะเราสามารถนำไปเล่นได้หลายทีมอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นทีม basic เรารู้จักกันอย่าง เอ็ม ซี นะครับอย่างลุงกันอะไรเงี้ยมันก็มีเป็นตัวที่มีอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่ไม่ได้มี firefly มาก่อนนะเผื่อไม่มีนะแต่ถ้าเกิดใครมี firefly มาก่อนเดี๋ยวไปคุยประเด็นที่สองนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเผื่อไม่มีมาก่อนหรือว่าชอบสไตล์น้องชอบความเป็นนินจานินจิเสือของเขานะครับมีความ rappa แรปแรปอะไรอย่างเงี้ยเออมีความชอบอยู่แล้วแล้วอยากจะได้ตัวที่เอามาเล่นด้วยเนี่ยยังน่ากดก่อนจะไปแต่ตอนนี้คือมันโดนควบทั้งหน้าทั้งหลังอะเข้าใจความคิดไหมครับก็คือควบหน้าก็คือมี firefly อยู่แล้วนะครับควบหลังก็คือมี acheron กับเวนเจเรียนรีมาอย่างเงี้ยมันเลยเป็น point ทำให้ผมพูดได้ยากมากว่าควรจะกดดีไหมก่อนจะไปเงี้ยซึ่งคำตอบล้านเปอร์เซ็นต์ใครมามองก็บอกว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีตัวละคร damage ดีๆไม่มี sustain ดีๆหรือมี firefly แล้วหรือยังไม่มี firefly ก็ตามแต่ตัวละครครึ่งหลังอย่าง acheron อย่างเงี้ยอย่างอเวนเจรีนอย่างเงี้ยมันมาล็อกผมอยู่ผมจะพูดยังไงให้มันแบบว่าดูน่าสนใจขึ้นมามันยากมากนะครับเพราะว่าแต่ละคนต้องการไม่เหมือนกันเนาะแต่ถามว่าเรามามองแค่ rappa อย่างเดียวเนี่ยมันเก่งไหมมันเก่งแน่นอนเนี่ยนี่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนาะมันแล้วแต่ว่าคุณต้องการตัวละครนี้ในดีมากน้อยแค่ไหน Pure Fiction คุณโอเคไหมต้องการตัวละคร damage เอ โอ อี ถ้าจินตภาพหรือเปล่านะครับสามารถที่จะเอาไปสไลด์นะครับเล่นตามวงตาม map สนุกสนานนะมันนานมากนะผมขี่สเก็ตบอร์ดเล่นนี่ฉ่ำนะครับฉ่ำตาเหลือเกินอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีแง่การใช้งานเรื่อง damage ที่แรงมากๆอย่างเดียวนะครับแต่เขาจะมีแง่เรื่องการนำไปเล่นอื่นๆด้วยนะครับการสำรวจต่างๆเนี่ยมันก็จะดีมากขึ้นดังนั้นก็เอามามองเพิ่มเติมให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นดีกว่าผมไม่รู้จะหาคะแนนตรงไหนมาให้ rappa เพิ่มแล้วนะครับคือย้ำอีกทีน้องมาผิดเวลาหรือเปล่าผมไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับมันดูเหมือนแบบอ๋อทำยังไงดีผมเป็น rappa ผมก็เหนื่อยนะครับเอาว่าภาพรวมประมาณนี้เลยและสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ตูมตามช็อปเลยครับมีทั้ง Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่สิบบาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับก็มาคุยกรณีที่สองดีกว่านะครับก็คือเหตุผลที่อาจจะข้ามได้นะซึ่งแน่นอนนะครับว่า เหตุผลเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากตัวน้องเองโดยส่วนตัวนะครับแต่มันมาจากการที่ว่าตู้ตัวละครมันค่อนข้างที่จะบีบรั้งและบีบรัดมากๆนะครับไม่ว่าใครที่มี firefly ก่อนหน้านี้หรือว่าใครกำลังมอง acheron อยู่เอาเวนเจเรียนอยู่เอาตังไปทุ่มสองตู้นั้นไม่มีชาติไหนไม่มีวันแบบไม่คุ้มครับคุณกด ดี พี เอส เสร็จคุณได้ sustain อีกตัวหนึ่งเงี้ยอย่างอเวนเจรีนเนี่ยคุณเก็บเพชรไปรอได้เลยอย่างเงี้ยมันคุ้มอยู่แล้วนะครับดังนั้นไม่มีอะไรที่อยากจะบอกว่าเออถ้าเกิดใครไม่ต้องการ Rappa เนี่ยคือแบบไม่ต้องคิดอะไรนะไปได้เลยนะครับแต่ย้ำอีกทีว่ากูไม่ได้บอกตัวละครไม่เก่งนะเดี๋ยวโดนทัวร์ลงอีกเก่งเก่งใน pure fiction มากสังเกตดูดิเลขดามง damage ขนาดผมปั้นของใส่มั่วซั่วไปอยู่นะครับมั่วซั่วที่ว่าคือมันออฟกากนะครับใส่ไปอยู่อะไรเงี้ยมันก็ยังได้ damage ตั้งขนาดนี้นะครับก็ยังเล่นได้ดีส่วนตัวผมก็ไม่มีเจ๊เหมยนะครับผมก็ยังเล่นนะครับเพราะผมชอบน้องจริงๆความสดใสนะครับความน่ารักความเบียวนินจานะครับหรือว่าจะเป็นกาเวตี้ต่างๆที่เขียนตามกำแพงเนี่ยผมชอบน้องตรงส่วนนี้นะครับเลยกดมาจนได้ในนั้นถ้าเกิดจะข้ามข้ามได้แน่นอนนะครับใครที่ลังเลอยู่คือข้ามได้เลยนะถ้ามีใจให้ acheron นะครับกับอเวนเจรีนก็สรุปเลยนะครับภาพรวม Rappa ก็เป็นประมาณนี้แหละนะครับก็อย่าไปว่าน้องกันเลยนะครับน้องน่ารักนะจริงๆนะครับ Rappa เนี่ยผมก็ยังชอบน้องเลยแม้ว่ามันก็จะมีหลายๆอย่างที่ทำให้ใจเรามันไปอยู่ที่อื่นนะครับแต่น้องดีน้องเนี่ยน้องยังเป็นคนที่ดีเสมอกลับมา rerun ครั้งหน้าก็ยังมีโอกาสให้น้องได้นะครับอาจจะไม่ต้องรีบตอนนี้นะครับไปเอาปีศาจข้างหลังก่อนนะครับพวกปีศาจหลายๆที่มันกำลังรออยู่อีกไม่กี่วันนี้ก็ไปจัดตรงนั้นก่อนก็ได้ถ้ายังไม่มีตัวละครดีๆเล่นนะแบบว่ายังไม่มี ดี พี เอส ปีศาจเล่นนะครับไม่มี sustain ปีศาจเล่นอะไรเงี้ยก็สามารถไปเอาได้ที่ตู้หลังนะแต่ถามว่าผมดูอวย acheron กับเวนเจรีนมากขนาดนั้นมันมันก็เก่งจริงนั่นแหละนะครับก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากกว่านั้นเนาะเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องการเขาหรือเปล่านะครับบางทีคุณกดโอรีเบสทุก patch นะครับมาหมดเลยตั้งแต่แม่งสองจุดต้นๆมาอย่างเงี้ยคุณกดแม่งหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็มีทีมที่เล่นเพียงพอแล้วคุณก็อาจจะไม่ต้องการ acheron ก็ได้เงี้ยมันก็สำหรับคนที่อาจจะไม่ต้องกดแต่ถ้าเกิดใครที่แบบตัวยังไม่เยอะอย่างผมต้องการ acheron เหมือนกันนะบางครั้งผมผ่านคอนเทนต์ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าโอ้โหดูดูเจดิพอละเดี๋ยวไปอวยคลิป acheron ดีกว่านะครับตอนนี้เราพักให้ Rappa นิดนึงนะสงสารน้องนะครับน้องดีน้องเก่งตามมาผิดเวลาหรือเปล่านะเนี่ย